อากาศดีนะครับ เขาชัยสนยามเช้า
สวัสดีครับ วันนี้ปะป๊ามะม๊าพาเช็คอิน จะพาทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้าแบบชิลๆ slow life กันที่หาดพัททอง ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง สำหรับหาดพัททองนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในเขตความรับผิดชอบของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลหลวงพัทลุง สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ หาดพัททองแห่งนี้คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น แสงเช้าที่สวยงามจุดหนึ่งของจังหวัดพัทลุงเลยนะครับ ความงดงามของความเงียบสงบ วิถีชีวิตชาวประมงในยามเช้าคลุกเคล้าบรรยากาศของธรรมชาติ มันช่างมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก หาดพัททองจึงเป็นอีกจุดเช็คอินหนึ่งของอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบการถ่ายภาพไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตไปเก็บภาพสวยๆก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปหาของอร่อยกินกันที่ตลาดเขาชัยสนนะครับ
เต้าคั่ว มี มีเส้นหมี่นะแล้วก็เส้นหมี่กรอบด้วย น้ำจะหวานหวานนะครับ บางคนอาจจะใส่น้ำส้มด้วยครับ แต่ผมไม่ชอบน้ำส้ม คนที่พัทลุงเวลากินขนมจีน คนที่เขาชัยสนนะครับอีกอย่างหนึ่ง กินขนมจีน ฮะ ให้มาสามถุง สามถุงครับ จะมีดอกกระโดนอ่ะเขาเรียกดอกกระโดนใช่ไหมปะ เนี่ยดอกกระโดนนะครับกินขนมจีน ดอกกระโดนนะครับ แต่วันนี้เรากินเขียวหวานไม่ได้กินแกงใต้ เราลองดู รสหวานฝาดฝาด ฝาดฝาดเปรี้ยวๆครับดอกกระโดน
ของไร้สารพิษนะคะเนี่ยของไร้สารพิษ ของไร้สารพิษ
ไร้สารพิษ <laughs> ร้อยร้อย ยังมีขนมตบท้ายอีกนิดหน่อย อันนี้เขาเรียกอะไรนะมา ขนมอะไรนะ ขนมปั๊ม ขนม ขนมปั๊มเดี๋ยวลองชิมดูนะครับเป็นขนมน้ำตาล เขาใช้น้ำตาลโตนดเนี่ยเขาใช้น้ำตาลน้ำตาลโตนด อ่าแล้วก็กินกับคลุกกับมะพร้าว ขนม ขนมปั๊ม หวานกำลังดี หนุบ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  กินกับมะพร้าวครับ มันจะมันมัน เอาไหม ป้นเอาไหม นี่ครับขนมปัง วันนี้จะมาแนะนำขนมอะไรนะ
ปดา
ปาดา เป็นขนมปักใต้อีก หนึ่งชนิด ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นไส้ไส้ เป็นพริกแกงนะ
เอานี่เหรอ
มีพริกแกงมีตะไคร้มีขมิ้นอะไรพวกนี้ ก็เรียกขนมปาดา ปาดา ลองชิมดู
นี่ดูการ์ตูนดูการ์ตูน
อืมฟังนุ่ม
คุณปุ้นไปแล้ว
ออกหวานหวานเค็มๆเผ็ดๆกินกับกาแฟ
คุณปุ้นไปแล้ว
ร้อย อร่อยดีครับ ขนมปาดา
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม และฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คราวหน้าจะพาไปแชะชิมชิลที่ไหนกัน รอติดตามนะครับปะป๊ามะม๊าพาเช็คอิน